ข้าน้อยขอติดตามท่านตลอดชีพ เปิดวาร์ปไอจี จ้าวลู่ซือ สวยเวอร์เดอร์ค่ะเดอร์เรียกได้ว่านอกจากความสวยของเธอแล้ว ความสามารถทางการแสดงของเธอก็ยังดีมากอีกด้วย สำหรับ จ้าวลู่ซือ นักแสดงสาวจากประเทศจีนอายุ ยี่สิบสาม ปี เธอเป็นที่รู้จักจากซีรีส์ดังเรื่อง ข้านี่แหละองค์หญิงสาม และ Who Ruled the World ดาราจักรรักลำนำใจ Love Like the Galaxy และล่าสุด แอบรักให้เธอรู้ Hidden Love รวมไปถึงซีรีส์เรื่องดังอีกมากมาย ซึ่งเมื่อช่วงเที่ยงวันนี้ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกสิบหก ที่ผ่านมา จ้าวลู่ซือ เจ้าลูชี่ หรือโรซี่นางเอกจีนคนดังขวัญใจมหาชนวัย ยี่สิบสี่ ปี ลัดฟ้าถึงเมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยเพื่อเตรียมมีกิจกรรมโปรโมทผลงานในไทยในวันพุธที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน โดยมีเหล่าคอซีรีส์จีนในไทยตบเท้าไปต้อนรับกันแน่นสนามบินเลยทีเดียว ทำเอาแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมประเทศไทยมีจ้าวลู่ซือแล้วฮอตครองเทรนด์แบบเกินต้านกันไปเลย ซึ่งนอกจากความสวยสดใสตัวเท่าโลกของจ้าวลู่ซือ แล้วด้วยความน่ารักมีเสน่ห์และความเป็นไทยสาวในฝันของเหล่าชายหนุ่มทำให้เธอมีฐานแฟนคลับชาวไทยมากมายใครเป็นแฟนคลับของเธอรีบไปกด follow ด่วนเลย ไอ จี แอท รูไซศูนย์เก้า ข้าน้อยขอติดตามนายหญิงไปจนชั่วชีวิต